พวกเขาทำคะแนนได้เหนือกว่าอาร์เซนอลซึ่งมีฤดูกาลที่ทำแต้มในพรีเมียร์ลีกได้สูงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี พวกเขารักษามาตรฐานตลอดทั้งซีซั่นได้ดีกว่าลิเวอร์พูลที่รั้งตำแหน่งจ่าฝูงเป็นจำนวนวันมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาแสดงให้เห็นว่าการเป็นแชมป์มาแล้ว สาม ปีติดไม่อาจหยุดความกระหายที่จะสร้างสถิติใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนให้เกิดขึ้นได้ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอคารวะแมนซิตี้แชมป์ประวัติศาสตร์ผูกขาดพรีเมียร์ลีก สี่ ปีซ้อน ในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลอังกฤษก่อนที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาจะมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก สถิติบอกว่าไม่เคยมีสโมสรไหนที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษได้นานกว่า สาม ปีซ้อนมาก่อนเลย ทีมแรกที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุด สาม ฤดูกาลติดต่อกันได้ของแดนผู้ดีคือฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่คว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งเดิมระหว่างซีซั่น หนึ่งเก้าสองสาม หนึ่งเก้าสองสี่ จนถึงฤดูกาล หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสองหก จากนั้นทีมต่อมาที่ได้แชมป์ลีกอังกฤษ สาม สมัยซ้อนคืออาร์เซนอลเจ้าของแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งเดิมในสมัย หนึ่งเก้าสามสาม ถึงปี หนึ่งเก้าสามห้า เข้าไปชมคลิปเต็มๆของตัวเทพฟุตบอลได้ที่ช่องตัวเทพฟุตบอลอัพคลิปให้ชมทุกวัน